สวัสดีค่ะ มาชมใบโหระพานะคะ งามมากเลยค่ะ เลิกงานมาก็เข้าสวนทันทีเลยนะคะ มาชม ผัก พริกค่ะ ชอบมากเลยนะคะเนี่ย มีความสุขเวลาเดินเข้ามานะคะ หอมใบแมงลักมากเลยนะคะ ใบแมงลักใบสะระแหน่กะเพรานะคะ ต้นหอมนะคะ ตอนนี้เวลาสี่โมงเย็นนะคะ ที่อังกฤษนะคะ อืมหอมใบโหระพามากเลยค่ะ หอมใบแมงลักนะคะ เหลืออีกหนึ่งเดือนนะคะ เวลาก็จะหมดแล้ว เวลาของผักก็จะหมดแล้ว